ทดลองใช้ชีวิตกับแฟนที่เพนวิลหนึ่งวัน บ้านสวยมากอยากอยู่สัก สาม ปี เริ่มที่โถงนั่งเล่นที่สูงโปร่งโล่งสบาย เพราะว่าเป็นแบบ duplex เหมาะกับการมาใช้ชีวิตแบบคู่รักยุคใหม่ คนที่ติดแฟนยิ่งชอบเลยเพราะว่าพื้นที่ที่บ้านเนี้ยออกแบบมาได้ดีมาก อยู่ไปก็เริ่มหิวเดี๋ยวเราพาไปดูโซนห้องครัวกัน ก็คือสวยงามสุดๆ คือนี่เป็นทาวน์โฮมที่ดูไม่เหมือนทาวน์โฮมเลยอะทุกคน
ทำให้การทำอาหารเนี่ยมัน happy มีความสุขมาก
อีกห้องหนึ่งที่เป็นห้องโปรดของเรากับแฟนก็คือห้องอเนกประสงค์ถ้ามีน้องหมาน้องแมวมาอยู่ในห้องนี้ด้วยนะคงฟินมากๆ คือเขาออกแบบมาได้น่าอยู่มากๆ อยากอยู่ห้องนี้ทั้งวัน
ที่นี่เขามี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะ เวลาใครมาหาไม่ต้องแย่งกันเข้าเลย
และ
ตอนนี้แฟนกำลังนำทางขึ้นไปดูชั้นสอง
ทาดาและนี่ก็คือห้องนอนชั้นบนนั่นเอง แล้วนี่มาทดลองอยู่หนึ่งวันนะคะ แอบบอกเลยว่ามันเงียบสงบไม่วุ่นวายสังคมคุณภาพสุดๆ ส่วนกลางของที่นี่ก็มีทั้งสวนฟิตเนสแล้วก็คาเฟ่ แล้วฟิตเนสเนี่ยเห็นวิวสวนแบบ สามร้อยหกสิบ องศา คาเฟ่ที่หน้าหมู่บ้านก็รสชาติดีไม่ต้องออกไปซื้อที่ไหนไกลๆเลย แถมบรรยากาศก็ดีด้วย บ้านก็ location ดีเข้าออกเมืองง่าย ตอนนี้นะคะมีโปรฟินเฟอร์รับซัมเมอร์ เริ่มต้นเพียง 1.89 ล้านบาท พร้อมของแถมอีก สิบสี่ รายการ ใครสนใจไปลองใช้ชีวิตดูแบบเราได้นะ